โดยหลักๆในการเที่ยวในเชียงใหม่อะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามโซนด้วยกันก็มีเชียงใหม่สายเหนือเชียงใหม่สายใต้แล้วก็ ตัวเมืองแล้วก็รอบๆบริเวณตัวเมืองไม่ว่าจะเป็นอำเภอ รอบๆนะครับประมาณ เจ็ดแปด อำเภอนะครับ ก็ ทางถ้าเป็นทางสายเหนือสายใต้นี่ก็ทางค่อนข้างจะโหดนะครับเป็นทางขึ้นเขา ซะส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ถ้าเป็น รอบๆบริเวณตัวเมืองอย่างเช่นตัวเมืองอำเภอเมือง นะครับหางดงสารภีสันกำแพงดอยสะเก็ดสันทรายแม่ริม สันป่าตอง อะไรก็ว่าไปนะครับก็คือรอบๆเนี่ยครับก็ทางยังไม่ถือว่าโหดมากนะครับก็ยังพอไหวอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่แน่นะอาจจะมีขึ้นเขาบ้างเล็กๆน้อยๆก็เป็นบางจุดนะครับ ก็แต่ผมจะพูดถึงในตัวเมืองเป็นหลักนะครับตัวเมืองมีรถประเภทไหนบ้างที่จะวิ่งกันในตัวเมืองวินมอเตอร์ไซค์ผมว่าหายากมากแทบไม่มี นะครับถ้ามีก็มีรถตุ๊กๆนะครับก็คือสามล้อนะครับรถแท็กซี่ นะครับรถแดงนะครับก็คือสองแถวที่รู้คนทั่วไปรู้จักกันดีอยู่แล้ว นะครับ หรือว่า อาจจะมีรถลิมูซีนอะไรก็ว่ากันไปก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตุ๊กๆค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ แท็กซี่ก็ต้อง ลองไปขึ้นกันดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่เพราะผมไม่เคยขึ้นแท็กซี่ นะครับส่วนรถแดงนี่ก็แล้วแต่คันแล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาว่าเราอยากจะไปไหนนะครับมีคนนั่งอยู่